กราบสวัสดี โอ้ ร้านบริการเติม Robux โปรโมชั่นสุดคุ้ม VIP Server Rate 5 ขั้นต่ำเพียง 20 บาท และยังมีบริการส่ง game pass rate 5 ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ บริการจำหน่าย ID ไก่ตัน Blox Fruits หากลูกค้ามี rank VIP จะได้รับส่วนลดในการสั่งซื้อ 5% สนใจใช้บริการลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ กราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง LAZLO นะฮะวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Blox Fruits หลายๆคลิปของยูทูบเบอร์ที่เขาเริ่มใหม่นะฮะแบบเปลี่ยนผลนี้ทุกๆ 50 บิวนู่นนั่นนี่อะไรก็แล้วแต่แต่วันนี้ผมจะมาเรียนรู้ใหม่ตั้งแต่เริ่มนะฮะว่าการเริ่มต้นใหม่ของผู้เล่นใหม่เนี่ยมันยากลำบากแค่ไหนนะครับมันจะไปยากแค่ไหนกันเชียวนะแค่เริ่มต้นมาก็แบบเก็บกล่องได้เงินแล้วโอ้ไปถามจริงใช้ dash แค่นี้หมดแล้วเหรอ โอ้โหผมไม่ได้นึกสมัยเมื่อก่อนเลยสมัยเมื่อก่อนผมแทบไม่ได้ dash เลยท่านผู้ชมฟาร์มแรกๆอ่ะ <laughs> ผลโนมัน ค่อนข้างที่จะแพงนิดนึงนะเอ๊ะทำไมมองดูตัวเองแล้วมันน่าอนาถจริงๆเรามีอยู่600ซื้อดาบเราต้องเป็นนักดาบ1,000เลยเหรอใกล้ครบแล้วใกล้ครบแล้วเดี๋ยวรอกองเกิดนะรอกองเกิดแล้วอันนี้ไปเริ่มฟาร์มอันนี้ก็จะเป็นช่วงที่น่าเบื่อสำหรับใครบางคนนะฮะแต่ใครที่แบบชอบฟาร์มก็ผมคิดว่าเขาไม่น่าเบื่อหรอกนะฮะ อุ้ยอุ้ย dash อุ้ย dash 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 เราอยู่ level up ด้วยนะฮะ up เป็นอันนี้ก่อนนะฮะเพื่อความแรงนะและที่สำคัญนะฮะพลาดไม่ได้เลยนะครับนะโค้ดนะครับไหนว่าโค้ดนี่โค้ดนะฮะเรามีโค้ดเรามีโค้ดเราก็ต้องใช้นะ
Boom.
โอเคโอเค6โอเวล7เลยว่ะอุ้ยโอ้ก็ไม่อยากนี่ว่ะซื้อคัดลาดเลยอุ้ย item อันแรกนะอุ้ยซึ่งผมก็ได้สมัคร ID ใหม่แหละนะชื่อว่า Dababoy นะ Dababoy นะเพราะว่า Dababoy มีคนตั้งไปแล้วนะอยากรู้จริงๆใครมันตั้งวะเป็นมงคลเหลือเกินนะ Dababoy เนี่ย
รีบไปซะสิ ไอ้ดำ
เวล10เหรอเวล10ไปฟาร์มไหนอะไม่มีฮาคิเกาะไม่มีฮาคิสังเกตนะฮะไม่มีโซ <laughs> การเริ่มต้นใหม่อะไรที่มันจะสนุกอะไรขนาดนี้นะฮะเลเวล50เราก็สุ่มผลไม้ได้ใช่ไหมนั่นแหละสิ่งที่ผมอยากเห็น แน่นอนนะฮะเพราะว่าเราไม่มีเซิร์ฟวีเราก็ต้องตายอย่างแน่นอนนะครับผมคิดว่าแต่ถ้าเวลต่ำเกินคิดว่าผมไม่น่าตายนะ
朋友是一个坚韧不拔的纪录片，
มันอะไรจะขนาดนั้นวะ เฮ้ยนี่มันโลกแรกนะพวกนายจะมาสู้กันในโลกนี้เหรอ
在香港这座城市摄制，主演钱德勒。
ถามจริง ปั๊บปั๊บ ทีละ10ไม่ดาบก็แรงเหมือนกันนั่นนะเมื่อไหร่เขาจะมีระบบกันสั่นสักทีผมเริ่มหงุดหงิดกับไอ้หน้าจอสั่นๆนี่แหละ ขี้หมาจริงๆแต่ถ้าแบบโชคหรือดวงดีอะไรสักอย่างเนี่ยแหละผมคิดว่าน่าจะมีคนแบบเอาผลมาให้อะนะผมยอมรับเลยว่าการฟาร์มเป็นช่วงที่น่าเบื่อก็จริงนะฮะผมก็เลยย่นเวลาทำให้คลิปมันเร็วขึ้นและอีกอย่างมันไม่ได้มีอีเวนท์ที่น่าสนใจที่ทำให้ท่านผู้ชมทนดูผมนั่งฟาร์มตลอดเวลาได้นะฮะก็จากเกาะลิงไปเกาะบากี้นู่นนั่นนี่อะไรก็แล้วแต่ซึ่งผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับก็ฟาร์มไปฟาร์มไปฟาร์มไปจนถึงเวล50ผมก็ตัดสินใจไปสุ่มผลไม้นะเพื่อที่จะได้สะดวกในการฟาร์มเพิ่มนะฮะเอาล่ะดวงผมจะดีสักแค่ไหนกันเชียวเดี๋ยวผมว่าผมยังไงก็ต้องตายอยู่แล้ววะ ดูจากทรงอะ เรียบร้อย <laughs> ทำอะไรไม่ได้แล้วถ้าสุ่มได้ผลดีอะ อุ้ยโห ลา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 เยจะปัชิ จะ กินโช จุดมุ่งหมายต่อไปก็คืออาราบัสตา เฮ้ย เฮ้ย
มึงอยากโดนกูซี่ดากใช่ไหม มึงอยาก
เฮ้ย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 เรือตู้
จะซี่ดากมึง
เฉียงไปอีกฝั่ง ไปไหนอะ <laughs> ไปไหนอะ <laughs> เฮ้ยทำอะไรอะ ทำอะไร โอ้ท่านอาจารย์ฮาคิเฮ้ย 25,000 โอ้ยได้อยู่นะไม่แย่ไม่แย่8ตัวเราดูเช็คก่อนครับ ฟาร์มง่ายแล้วท่านผู้ชมโอ้โห ถ้ามอนไม่มีฮาคินี่ก็ฟาร์มง่ายเลยผลปีศาจไซโลเกียก็ง่ายไปอีกแบบนะฮะถ้ามอนไม่มีฮาคิก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะฮะผมก็ทำการฟาร์มไปเรื่อยๆฟาร์มนะฮะแล้วก็เก็บตังค์ไปด้วยนะครับซึ่งไอ้ตังค์ที่หายไป10,000ก็ไปซื้อ sky jump มานั่นแหละนะครับเอาล่ะในเมื่อตังค์ครบแล้วก็ไปซื้อฮาคิกันดีกว่า แล้วก็กลับมาฟาร์มเหมือนเดิมใช้ชีวิตรันทดแล้วก็ฟาร์มไปนะฮะซึ่งเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากน่าเบื่อจริงๆนะฮะก็เข้าใจแหละนะฮะว่ามันฟาร์มยากนั่งเรือไปฟาร์มเกาะใหม่ก่อนที่จะไปเกาะใหม่ผมก็มาเช็คแผนที่นะฮะว่าโอ้ตูต้องไปอีกกี่ที่วันนี้ฟาร์มเกาะหิมะนั่นก็คือลูกน้องเยติ snowman มั้งแล้วก็ไอมอนที่มันอยู่บนเกาะนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะฮะซึ่งอีเวนต์ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับนอกจากฟาร์มฟาร์มแล้วก็ฟาร์มน่าเบื่อมากนะฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยฟาร์มมาได้สักพักผมก็เปลี่ยนที่มาฟาร์มที่บนสกายเปียนะฮะก็ ก่อนหน้านั้นก็ข่าวดีนะฮะผมได้ไปซื้อแบ็คเล็กมานะก็ไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้นนะฮะผลไฟจะเป็นสิ่งที่ช่วยผมได้เยอะกว่าแบ็คเล็กนะฮะผมก็ฟาร์มแค่ mastery เพื่อที่จะได้ใช้ท่าอื่นไปด้วยนะสุดท้ายผมก็เปลี่ยนไปใช้อย่างอื่นอยู่ดีพอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยผมก็ได้ทำการจะไปสุ่มผลอีกรอบนะฮะพอรู้สึกว่าฟาร์มมานานพอที่จะสามารถสุ่มผลได้อีกรอบนะครับนี่ผมแค่กำลังขึ้นเกาะมานะครับผมก็โดนต้อนรับน้องใหม่มาแล้วนะครับ ก็คือมีพวกขายใหญ่เนี่ยจองเกาะนี้อยู่ซึ่งผมคิดว่าถ้าหากผมไปสุ่มเนี่ยผมอาจจะ ตายก็ได้นะครับรู้สึกว่านี่เขายังไม่ได้เปิด PVP เห็นไหมเขาเปิดแล้วนะครับนี่เขาเปิดเขาใส่ผมอย่างเดียวเลยนะครับนะก็นั่นแหละนะคือมันจะมีความมีพลังนะฮะหากคุณเวลเยอะคุณก็จะแบบสามารถต่อกรกับพวกเวลน้อยๆได้นะซึ่งผมเวลน้อยเหรอผมจะไปต่อกรเขาได้ยังไง หากคนดูกำลังสงสัยว่าผมกำลังทำอะไรใช่ไหมผมกำลังทำให้เขาโกรธแต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่สนใจผมเลยเพียงแค่คิดว่าเป็นมดตัวน้อยที่ทำให้เขาคันแค่นั้นแหละผมทำอะไรพวกเขาไม่ได้เลยนะฮะ ผมก็เลยขโมยผลปีศาจของเขามานะครับนะนี่ก็คือวิธีทำให้พวกเขาโมโหและรู้สึกว่ามันจะได้ผลด้วยนะครับ พอผมโดนฆ่าแล้วเนี่ยผมก็ปิด PVP นะครับซึ่งเขาจะไม่สามารถทำอะไรผมได้แล้วผมก็สุ่มผลปีศาจแล้วมันก็ติดคูลดาวน์ ผมทำอะไรพวกเขาไม่ได้และพวกเขาก็ทำอะไรผมไม่ได้เช่นกันผมก็แค่กวนให้เขาโมโหเล็กน้อยนะ เอ้าตีกันเองทำไมอ่ะผมกลับมาฟาร์มใช้ชีวิตบนลูปเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วก็ไม่มีอีเวนต์อะไรจริงๆด้วยนะครับแล้วอีกอย่างนะฮะฟาร์มโคลอสเซียมเนี่ยเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากเลยผมก็เลยแวะไปฟาร์มบอสเกาะนู้นเกาะนั้นทีซึ่งก็นั่นอะไรนะไม่ได้อะไรกลับมาฟาร์มโคลอสเซียมเหมือนเดิมซึ่งผมบอกให้เลยน่าเบื่อมาก เล่นฟาร์มมาจนถึงเลเวล370กว่าผมก็คิดว่าน่าจะพอแล้วแหละแบบสำหรับ EP นี้แถมไปซื้อหมัดอิเล็กโตมาด้วยนะก็ถือว่าใช้ได้ไม่ได้แย่ ที่ rework มาก็ถือว่ายอดเยี่ยม แล้วอีกอย่างโค้ดที่ผมใช้ไปก่อนหน้าเนี่ยใกล้จะหมดแล้วด้วยหมายถึงโค้ดคูณ2น่ะผมคิดว่าคงไม่มี EP 2หรอกมั้ง ชีวิตของ Dababoy แต่หากท่านผู้ชมอยากดูแล้วก็ผมขอสัก 4,500 ไลค์ได้ไหมอาจจะเป็นคอมเมนต์สัก300คอมเมนต์ก็ได้ผมอาจจะทำต่อก็ได้นะที่ผมขอเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแต่ว่าไงดีซีรีส์นี้มันออกจะน่าเบื่อไปผมคิดว่าคงไม่มีอะไรพิเศษมากหรอกท่านผู้ชมอาจจะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่แต่ถ้าหากท่านผู้ชมชื่นชอบอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมไว้ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับอ้อและอีกอย่างผมไปเปลี่ยนใช้ผลมืดอะนะก็ไม่รู้ว่าจะดีแค่ไหนนะ